หน้าจอเรือนไมล์ Nissan Frontier สามพัน ZD ของคุณพี่บ่าว คุณพี่บ่าวนำมาจากจังหวัดกระบี่นำมาซ่อมสาขาสองอำเภอเมืองด้วยอาการเข็มความเร็วค้าง ถอดหน้าจอเรือนไมล์จากตัวรถต่อบนโต๊ะซ่อมจ่ายแรงดันไฟสรุปได้ว่าเข็มความเร็วขึ้นค้างและใช้งานไม่ได้ที่ตัวรถเลขสะสมระยะทางอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน คุณพี่ได้เปลี่ยนหน้าจอเรือนไมล์มาแล้ว แต่ไม่หายใช้ได้แค่ระยะหนึ่งก็เสียอีก ถอดเมนบอร์ดหน้าจอเรือนไมล์จัดเรียงระบบไฟเปลี่ยนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในชุดที่เสื่อม วัดแรงดันไฟที่เกจปกติประกอบหน้าจอเรือนไมล์และ adjust เข็มเสร็จเรียบร้อย test เข็มทุกเข็มใช้งานได้ เข็มน้ำมันขึ้นปกติ เข็มความร้อนขึ้นปกติ และเข็มความเร็วก็ขึ้นปกติ เข็มวัดรอบเครื่องยนต์ก็ใช้งานได้ปกติ ติดตั้งหน้าจอเรือนไมล์กับตัวรถสตาร์ทเครื่องยนต์เข็มทุกเข็มขึ้นปกติ เลขสะสมระยะทางยังอยู่คงเดิม ขอขอบคุณคุณพี่บ่าวที่ไว้วางใจให้เราดูแล